คลิปนี้กบเลี่ยนหลามจะมาแข่งตอบคำถาม
ใครตอบคำถามผิดก็จะจมน้ำตาย
กบเลี่ยนหลามจะสามารถตอบคำถามได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นเกมตอบคำถามนะใครตอบไม่ได้คนนั้นจะต้องจมน้ำตาย
เย้
เย้
นั่นแหละทุกคนครับก็จะเป็นคำถามแบบว่าความรู้รอบตัวนะครับซึ่งเราก็ต้องตอบให้ได้นะ
ส่วนฉันเนี่ยไม่กลัวเลยเว้ยเพราะตอบผิดก็ไม่เป็นอะไร จะว่ายน้ำโชว์เลยเว้ย
โอ้ย
โอ้ ยโอ้นายอย่างนี้นายก็ขี้โกงอะดิ
แต่ฉันว่าเอเลี่ยนคงไม่ตายเหมือนกันมั้งเพราะว่าฉันเห็นหินอยู่ในน้ำไม่เห็นตายเลย
ว้ายโอ้ยฉันเป็นสิ่งมีชีวิตนะจะเกิบฉันจะไม่ตายได้ยังไงเล่า
เออลืมไปนึกว่านายเป็นหิน
แต่เอาจริงๆนะเจ้ากบก็เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนี่นา
เออนายอะไรน่าจะไม่ตายด้วยอ่ะ
เอ้ยเออว่ะโอ้ยอย่าบอกนะว่าพวกเราจะไม่ตายกันเลยนี่
<laughs> ชนะแล้วโว้ย
เออแบบนี้ก็สบายแล้ว
ไปดูกันเลยดีกว่านะคนครับว่าคำถามมันจะยากแค่ไหนนะทุกคนครับเราไปดูกันเลยส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคนละ1ไลค์เลยนะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับไป
ไปกันเล
ไปเลย
ย
เย้
กดไลค์ด้วย
มาทุกคนครับอันนี้คือการโหวตนะพวกนายเอาระดับง่ายก่อนไหม
เอาง่ายๆก่อนเลย
แน่นอนต้องเอาง่ายเว้ย
เออ
มาดูเลยคำถามแรกคืออะไรนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยเขาถามว่ามีการ์ดกี่การ์ดใน deck หนึ่ง deck นะ
โอ้ยฉันไม่ได้เล่นไพ่เว้ยไม่รู้
โอ้ยฉันไม่รู้เลย
ฉันตอบ50ละกันนะ
เอ๊ะ
ฉัน30อ่ะ
ฉันลองตอบ64ดูดิไม่รู้ว่าถูกไหม
โอ้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เออเด็กนึงมันเยอะขนาดอ้าว โอ้มี 52
52
โอ้โห 52 deck นี่ไงน้ำก็เพิ่มตรงราวเลย
เลย อ๋อชุ่มฉ่ำ
คำถามนี่คือขาแมงมุมมีกี่ขานะครับ8ขานี่ฉันจำได้
<laughs> ตอบ8ไปเลย
เออใส่เลข8ไป
เอ้ยฉันว่านะอาจจะมีแมงมุมสร้างสายพันธุ์มี6ขาก็ได้นะเว้ย
ไม่รู้แต่เป็ดนี่น่าจะใช่อย่างแน่นอนโอ้โหถูกหมดทุกคนคำถามนี้
โอ้ยเยี่ยมไปเลย
ถ้าหากคุณมี15ดินสอและคุณอะไรคุณให้เพื่อนไป9อันใช่ไหมคุณจะเหลือดินสอเท่าไหร่
ใช่
เหลืออยู่6แน่นอน
เหลือ6แน่นอนกดไปเลยเอ้ยครั้งต่อไปเราลองไม่บอกไหมว่าเราตอบอะไร
เออเราลองเงียบๆแล้วลองตอบของตัวเองดูแม่
ได้เลยได้เลยแต่ช่วยบอกโจทย์ด้วยนะเว้ยบางทีฉันก็อ่านไม่ออกนะ
เออเดี๋ยวช่วยกันแปล
ช่วยกันเป็นนะเราต้องช่วยกันนี่ไงเหอะดูคำถามเด็กอนุบาล
โอ้ง่ายจริงๆเลย
เอ้ยรู้สึกฉลาดขึ้นมาเลย
ไอ้คำเนี่ยมันน่าจะเป็นไอ้พวกแบบสี่เหลี่ยมวงกลมอ่ะนั่นมันคืออะไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้อ่ะคืออะไรเนี่ยไอ้ rectangle อะไรเนี่ย
สี่เหลี่ยมคางหมูอะไรแบบนี้เปล่า
โอ
โอ้โห้ แย่แล้วฉันตอบสีมาตรฐานเลยละกันนะ
ฉันไม่บอกว่าฉันตอบอะไรฉันตอบอันนี้อ่ะ
ฉันก็ไม่บอกด้วยอ้าว
ฉันถูกเว้
ไอ้ ไม่ตอบถูกได้ไงโอ้เติม
ย
โอ้โห
น้ำอ่ะ
เอเลี่ยนลองดูดน้ำดูดีอร่อยไหม
โอ้เค็มมากโอ้
ไม่ ในทีมวอลเลย์บอลนะครับจะมีนักเล่นกี่คนนะในหนึ่งทีม
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเค
โอ้ฉันไม่รู้ว่ะอันนี้ตอบอันนี้แล้วกันนะอาจจะประมาณนี้
โอ้นายไม่เคยดูวอลเลย์บอลหนอ
ไม่ค่อยได้ดูดูแต่กบบอล
ว้าย
อ้าว
อ่ะเฮ้ย
เอเลี่ยนนายตอบผิด
เอาไปหกอ่ะ
นายพูดเหมือนนายจะรู้ว่าเอเลี่ยนมีมุมกี่มุมในเฮกซากอนมันคืออะไรนี่
ถามแต่คำถามแปลกๆทั้งนั้นเลย
อ๋อคำถามรูปทรงแบบนี้ใช้ไม่ค่อยจะรู้เลย
อ่ะตอบมั่วๆด้วยจิตวิญญาณของฉันตอบนี้ไปเลย
ขอให้ถูกนะเจ้ากบ
เออแรนดอมเอาเอ้
อ้าว
ไอเลียถูกอะเนี่ย
ฉันถูกเฉยอ่ะ
โอ้โหไม่นะน้ำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคนครับตอนนี้ตัวเปื่อยแล้วนี่ปูมีกี่ขา
ปูมี2แขน8ขาเจ้ากบ
อ่ะตอบนี้ไปไม่รู้ว่าใช่ไหมฉันก็จำไม่ได้ไม่เคยเห็นปู
เออ
แย่แล้วฉันก็พูดมั่วไปงั้นแหละฉันไม่รู้ว่าปูมีกี่ขานะ
ปูมีนาขาเกงไง
เออตัวใหญ่ฉันไม่มี
เอาล่ะทุกคนดูซิคำตอบของใครจะถูก
ไปดูอ้าวมี10ขาเลยเหรอ
จริงเหรอปูมี10ขาถ้าหากคุณมีเงิน25เซนนะครับแล้วก็ใช้ไป10เซนเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่โอ้โหนี่ถามใครนี่
เออทำไมมันง่ายจังเลย
ง่ายเกิน
คำถามคณิตศาสตร์อ่ะ
อยากตอบแบบเล่นมุกเลยเนี่ยว่าเหลือ1 บาทนะ
เออนายก็ตอบจริงเลย
ตอบไปเลย
ไม่เอาเว้ย
ตอนนี้คือน้ำถึงคอฉันเลยนี่ฉันไม่ตอบมั่วๆอย่างแน่นอน
ตอบผิดนี่จะกบตาย
อ้าว
เลยเว้ย
ไปจะกอบอ่ะ
ตอบผิดได้ไงเนี่ย
เอ้าทำไมอยู่ๆฉันไม่พิมพ์44มาอ้าวเหมือนฉันไม่มีสติในการตอบรอบที่แล้ว ถ้าคนมีแปลกเคยอนอะไรเคยอนคืออะไรให้ไป3เหลือเท่าไหร่ประมาณนั้นเลย
โอเคโอเค ฉันงงกับนายเลย
ฉันงงเลยจะกบตอบผิดนะ
แล้วมันตอบ40ด้วยนะคือฉันคิดอะไรอยู่ว่าตอนนั้น
นายตอบฉีกมากเลย
อะไรเนี่ย
เปอร์เซ็นต์บนโลกที่มีน้ำอยู่คือเท่าไหร่ประมาณนั้นเปล่า
โอ้
โอ้ ถามอย่างยากเลย
คำถามนี้ต้องให้ฉลามเลย
ฉันตอบ90อ่ะ
ฉัน 85% เอาไอ้ 71% นะ
71%
อะไรมาหลังเลข20
ฉันถามจริงๆนี่คือคำถามเหรอ
นี่ฉันตอบเลย
แต่ว่า
21ยังไงเล่า
แล้วถ้าเป็น19อ่ะ
อันนั้นมาก่อน
อันนั้นก็ต้องมาก่อนสิ
มาลองดูซิว่าสองคนนี้ใครจะชนะนะทุกคนครับใครจะฉลาดกว่ากันอ้าว
นั่นไงฉันว่าแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ตอบ 21นะมาหลังอ่ะ
เอ้ยนี่ เฮ้ยฉันแก้คำตอบไม่ถูกอะเนี่ย
ตัวอะไรนะชิมนี่ชิมนี่คืออะไรนะ
มาน้ำหรือเปล่านะ
ไม่ใช่มาน้ำหรออันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะอ้าวฉันเดินลงน้ำไปฉันตายเลย
อ้าว โอ้ไม่นะ เราลองเล่นง่ายรอบหนึ่งไหมแล้วต่อไปเราจะลองเล่นยากดือ
เฮ้ยโอเค
โอ้ยได้เลย
อะไรทุกคนครับมา easy ตรงนี้เหมือนเดิมนะรอบนี้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงรอบนี้ฉันจะไม่แพ้ต้องตั้งสติดีๆ
เอออย่าตอบ40อีกนะจะเกิบอ่ะ
อันนี้คือเพชรมีกี่มุมหมอฉันจำไม่ได้มาลองตอบนี้ดูนี่ใช่ไหม
จะว่าอันนี้แน่ๆ
อ้าว
อ้าวทำไมเพชรมีสีอ๋อ
มีคนกี่คนเดินบนดวงจันทร์
มีคนเดียวหรือสองคนวะแต่เห็นในคลิปคือก็มีเยอะอยู่นะในดวงจันทร์แน่
เห็นไปหลายคนอยู่เลย
จะรู้ไหมเนี่ย
อ่ะลองตอบนี้ดูทุกคนหรือว่าอันนี้วะอ้าวเดี๋ยวอ๋อมันลบได้อยู่โอเค
ว่าตอบไปแล้ว
อ่ะตอบนี้ดู
ฉันตอบไปแล้วอาเจี๊ยบอ่ะ
อ้าว
โอ้
12อ่ะ
ยไปเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย
12 เลยอ่ะ ถ้าคุณมีลูกโป่ง5อันนะโอเคอันนี้น่าจะรู้
ตอบเลย
หวังว่ารอบนี้จะถูกกันทุกคนนะเว้ย
ไม่ยากไม่ยาก
โอ้แต่น้องสาวข้างฉันนี่น้ำอยู่ในคอแล้วแป๊บเดียวนี่ เอ้ย
ถูกทุกคนน่ะ
สี่เหลี่ยมมีกี่ด้านนะครับคำถามนี้ โอเค
เท่านี้แล้วกันนะ
ฉันตอบมาเนี่ยแหละประมาณนี้ฉันมันนะ
ฉันไม่แน่ใจเลยว่ามันมีกี่ด้าน
ลองดูหน้าฉลามดิเอเลี่ยน
ลองตอบมาได้ดูเอาอาเจี๊ยบ
นี่ไง
เฮ้ย
เอเลี่ยนต้องนับบนแล้วก็ล่างในนะมุมมา
ฉันมองหน้าฉลามแล้วฉันดูไม่ออกอ่ะ
หมาไม่กี่ขาโอ้โห
<laughs>
ฉันเห็นหมามี3ขานะหมาหน้าเซเว่นนะ
ใช่
โอ้ยงั้นนายตอบสาไปเลยจ้าก็
โอ้ไม่เอาดีกว่านะหมาพิการไม่ตอบ นี่นะคนครับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ตอบนะคนกลางโดนน้ำไปเลยดูดีน่าสงสารมาก
โอ้ยอะไรตามหลังเลข5ฉันตอบ6ละกันนะ
Follow 5อ่ะลองตอบตามนี้
ถามงงมากเลยเว้ย
ฉันงงกับคำถามนี้อ่ะ
ภาษาอังกฤษโอเคผู้หญิงคนกลางโดนน้ำจมหัวไปแล้วอันนี้คือนกมีกี่ขานะครับอ่ะตอบเลย
ตอบเอา
สองขาไปเลย
คือมันจะมีของเติมแกล้งคนโน้นคนนี้ทุกคนครับเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็ของเฉลยอะไรแบบนี้นะผมจะไม่เติมแล้วกันเราจะแข่งแบบเรียวๆนะ
ตายแล้วอ่ะเราจะใช้ความสามารถของเราล้วนๆเลยอ่ะ เราจะไม่แกล้งใครทั้งนั้น
เฮ้ยนี่คือการวัดความฉลาดในหมู่กบเลี่ยนหลามเว้ย
คนมีกี่ขา
สามขา
ถ้ามีใครตอบผิดนี่คือน่าจะมาจากโลกเอเลี่ยน
เอเลี่ยนนายต้องตอบผิดนะเว้ยเพราะนายไม่ใช่มนุษย์นะ
มาดูซินะคนแคปนี่ไงหอยตอบผิดก็ไม่รู้เลยจะพูดไงอันนี้รถมีกี่ล้อนะคะผมอันนี้ง่ายมากโอเค
นี่ไง โอ้โห
เราต้องเอาล้อสำรองด้วยไหมอ่ะ
ไม่ต้องเอานะฉันมานะ
ค่อยไปเปลี่ยนร้านเอาอันนั้นอ่ะไม่เป็นไรหรอกเอา
นี่ตอบ 4ไปเล่ย
นี
อะไรเนี่ย
คืออะไรเนี่ยฉันไม่รู้เลยอ่ะสามพวกนี้
โอ้โหเป๊ะยากอยู่เนี่ยทุกคนอันนี้
ไม่รู้เรื่องโว้ย
สุ่มตอบอ่ะ
สุ่มตอบดีกว่าไม่ตอบเลยอ๋อหอย
ไม่ได้เดาอ่ะ
ตอบเจ็ด
เฮ้ยฉลามแกเคียงอ่ะ
ของเราผิดทุกคนโอ้ผู้หญิงคนนี้โดนน้ำท่วมไปแล้ว
เหลือพวกเราแล้วกบเล่นหลามอ่ะ
ฮาไม่นี่เอ้ยฉันจำอันนี้ได้อยู่คำถามนี้คำถามเก่า
ว่าแต่ฉันจำไม่ได้
นี่ฉันตอบนี่เลย เหมือนจะมีหนึ่งในพวกเราตอบถูกด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเนี่ย
ตอบสี่
ฉันจำผิดเหรอเนี่ยวันในเดือนกุมภาเนี่ย อะไรวะ
ฉันตอบ28วันละกันนะ
ฉัน29อ่ะ
ตอบ29ด้วยเป็นเพื่อนเอเลี่ยนนะ
นายแปลกแยกเหรอฉลามฮะ
ใช่ฉันขอถูกคนเดียวไปละกันนะโว้ย
นายโดนน้ำไปเลยไป
มาดอดู เฮ้ย โอ้โหถูกคนเดียวจริงด้วยถ้าหากคุณมีเมล็ดเชอร์รี่อยู่4อันใช่ไหมเนี่ยคุณกินไป 2จะเหลือเท่าไหร่โอเคประมาณนั้นตอบเลย
โอ้โห เออใช่ โอเคอ่ะตอบเลย
มาดูคำตอบนี้ หอถูกทุกคนนะครับ
ladybug คืออะไร
แมลงผู้หญิงไง
แมลงผู้หญิงเหรอ <laughs> แมลงผู้หญิงอะไร
<laughs> เกสรเปล่า
ladybug ชื่อมันคุ้นๆนะมันน่าจะเป็นตัวอะไรที่แบบว่า lady lady ไง
ฉันตอบมาตรฐานแมลง8ขาละกันนะเว้ย
อ่ะฉันตอบ6ขา
จะตอบสี่ขา
อ่ะลองดูซิไอ้สมมากแมลงจะเป็นแบบขาเยอะๆนะเอเลี่ยนนะไอ้โถเฉยเลย6 ขา
โอ้
จะกบถูกอะเนี่ย
จมน้ำแล้วอ่ะ
เอเลี่ยน
มาเธอฉลามศึกของพวกแล้วนี่ไงอันนี้คือมอไซค์มีกี่ล้อโอเคตอบเลย
สามล้อจะกบสามล้อ
ตอบเลย
อันนั้นมอไซค์ซาเล้งหรือเปล่าเอเลี่ยน
โอ้ตุกตุกอ่ะตุกตุก อ้าวไอ้
ทำไมฉันตายเฉยเลยอ่ะ
นายกระโดดโดนน้ำทำไมเนี่ย
ในเดินหรอ
ฉันเดินก็ไม่ได้อะเนี่ย
นายเกาะกระจกก็ดีอยู่แล้ว
เราต้องพยายามอยู่เฉยๆในนี้นะดูซิตอนนี้โอ้โหในห้องนี้มี3คน
ไอ้ อ๋อเหงาเลยพวกเราเล่นกันเอง
มารอบนี้เราลองเล่นยากไหมเป็นครั้งสุดท้ายดูแล้วกันไหม
เราวัดระดับความยากดู
ไม่เอายากไปเลย
แม่ลองดูซิ
จัดไป
มาดูซิว่าโจทย์มันคือจะถามยากหรือว่าภาษาอังกฤษมันจะยากทุกคนต้องมาดูกันเลย
ข้อแรกก็งงแล้วอ่ะ
ว้ย
คืออะไรเนี่ย
แมลงสาบมีกี่ขาเนี่ยฉันจำคำนี้ได้โอเคลองตอบนี่ดูน่าจะประมาณนี้แหละ
จำไม่ได้โว้ย
นายไม่รู้จักแมลงสาบเหรอ
ฉันรู้แต่ฉันไม่ได้สังเกตขามันเลยนะ
นายกินไปเลยใช่ไหม
ไงมุมนี้มองไม่เห็นฉลามทุกคนแค่ไม่เป็นไรหรอกนะ
อ้าวเฮ้ย
นี่ เอเลี่ยนได้ตอบสี่อะเนี่ย
เอ้ยทำไมฉันตอบสี่วะ
อันนี้คือกีตาร์มีกี่สาย
กีตาร์มีอยู่6สาย
แล้วนายจะบอกทำไม
เนี่ยตอบเลย
นายจะบอกทำไมเงียบๆไปเลย
เออ
โอ้ยก็เผื่อพวกนายไม่รู้ไงฉันจะได้บอก
ไอ้ทำไมฉันไม่เห็นเลขเอเลี่ยนวะมันบั๊กหรือไงวะนี่
ฉันว่าบักแน่ๆเลยเจ้ากบ
เปอร์เซ็นต์ในโลกมีผู้หญิงเท่าไหร่เออ
Popular in female
คำถามภาษาไทยมันถามว่าประชากรโลกเป็นอย่างไรนะ
อ่ะลองดู
อ่ะสัก100 คนเลยเอา50
ถามอะไรเนี่ย
คน <laughs> โดนอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย
โอ้โหย
โอ้ยโดนทุกคนโว้ย
โอ้นึกว่าโดนคนเดียว
เพลงเนสโอ้โหยสับยากมาก
อ๋อ
โอ้
โอ้ยน่าจะเป็นหมายถึงช้างท้องกี่เดือนเปล่า
ตอบประมาณนี้น่าจะท้องยาวอยู่นะฉันว่านะ
และกี่เดือนน่ะ
ไม่รู้อ่ะฉันเดาๆเอาอ่ะแต่ว่าน่าจะนานกว่าคนนะ
ก็จริงน่าจะนานกว่าคนน่าจะไม่ใช่แค่9 เดือน
โอ้
22 เดือน
ย 22เลยอะเนี่ย
โอ้นานจริงๆโอ้โห
โอ้โหอันนี้น่าจะถามว่าหัวใจมีกี่ห้องนะ
400 ห้องเพราะฉันเป็นคนหลายใจ
ทำไมนายทำแบบนี้ว่าแต่ฉลามนายมีกี่ห้องอ่ะหัวใจ
โอ้โหน่าจะ32ห้องนะ
ว้าย
เนี่ยฉันมองไม่เห็นเลขเอเลี่ยนจริงๆอะเนี่ยโหอดดูเลยทุกคนครับว่าเอเลี่ยนตอบเท่าไหร่กี่ครั้งที่เลบรอนเจมส์ชนะ NBA เหรอ
โอ้ไม่ได้ดูบาสด้วย
ใครจะไปรู้แล้ว อาฉันตอบไปว่า9ครั้งละกันเดาๆเอาอ่ะ
อ่ะฉันตอบประมาณนี้
โอ้ทำไมนายตอบน้อย
ตอบเลข2หลัก10 ครั้งไงน่าจะเก่งอยู่นะคนเนี่ยถึงเอามาถามเนี่ย
อ่ะขอ20เลย4ครับ <laughs>
เฮ้ โอ้ยเอเลี่ยนโดนไปแล้ว
เรียบร้อย
เอเลีย น
อ๋อลีโอนาร์โด ดิคาปิโอมีออสการ์กี่ครั้งก็คือเหมือนชนะกี่รอบอ่ะนักแสดงนะไททานิกไงเขาเนี่ย
โอ้ยเขาชื่อนี้เนี่ยฉันไม่รู้เลยอ่ะเรียกแต่แจ็ค
ฉันว่าประมาณ3 รอบเอ๊ะลองตอบไปดู
โอ้ออสการ์3สมัยเลยอ่ะ
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
โอ้ยถูกก็ถูกด้วยกันผิดก็ผิดด้วยกันนะเว้ย
นี่ไหนลองฉันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เจ็บ
ผิดด้วยกันอ่ะ2 ครั้ง
เอาสองอ่ะ
อ๋อหอยโดนไปเลยท่วม tomato ketchup เกี่ยวกับน้ำมะเขือเทศอ๋อน้ำมะเขือเทศของยี่ห้อนี้หรือเปล่าฮินอะไรนี่
เออได้รับความนิยมอะไรงี้ป่ะ
แล้วถามอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยอ่ะ
อ่ะลองตอบประมาณ100ไปเลย <laughs> ตอบมั่วๆไปเลย
เอาเลยเอาเลยตอบเร็ว
100% อะไรวะเนี่ยโอ้หอย
57 โอ้ยเฉียดเลยอ่ะ
โอ้ยฉันตอบ56อะเมื่อกี้อ่ะ
เออฉลามเฉียดมาก
โอ้เก่งมากเลยฉลามอ่ะ
ค่าเฉลี่ยเรื่องมนุษย์หรอ
เออในร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์หรอ
ถามแต่ละอย่าง
เอ๊ะ
ยากจริงๆ
ลองตอบนี่ดูทุกคน90ดูนะครับ
เจ็บ
อ๋อยอ่ะ
ไป
มีนักเล่นโปโลทีม
โอ้ยคำถามอะไรเนี่ย
แล้วโปโลคืออะไรอ่ะ
เออโปโลคืออะไรรู้จักแต่เสื้อโปโล
โอ้ย
อ่ะลองตอบในทีมมีประมาณเอาประมาณนี้แล้วกัน4ตอบดูมั่วๆเลย
คำถามไม่รู้ทั้งนั้นเลยระดับยากเนี่ย
เออ
ฉันน่าจะผิดแน่นอนเลยดูเลยทุกคนอ้าว
อ่ะให้
จะกบถูกอะเนี่ย
ไม่ถูกได้ไงอ่ะ
ตอนแรกซูมกล้องไปว่ากาโดนน้ำตายแล้วนี่มีเด็กกี่คนที่ทำอะไรนี่อ๋อหอยดือ
โอ้ยากมากๆเลยคำถามอ่ะ
คำถามไม่ได้ยากเอเลี่ยนที่มันยากคือภาษา
ใช่พวกเราเนี่ยแหละไม่เข้าใจภาษา
ฉันตอบ10เลยเอา
ฉันตอบ9ดูดิไม่รู้ว่าคืออะไรทุกคนครับแปลไม่ออกจริงๆขออภัยด้วย
มันคืออะไร160อ่ะโอ้เจ้ากบตาย
ได้ที่หนึ่งแล้วโว้ย
โอ้
สงสารเอเลี่ยนจริงเลยไม่เคยได้แชมป์เลย
อย่าพูดถึงฉันเลยฉันไม่มีความรู้
เอาเป็นว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะขอแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ทำไมไม่เห็นมีคำถามว่าเอเลี่ยนมีกี่สายพันธุ์
เอเลี่ยนจะได้ตอบได้นะ
นี่นายรู้คำตอบด้วยเหรอเนี่ย
ได้รู้สิ
มันคือเท่าไหร่กัน
1,000
โอ้ย มันดูมั่วๆนะ